Friendly canine unit incoming.
แล้ว พี่ก็ ขอบคุณที่โรงเรียน
เคยแพ้เหมือนกันนะพริกอะ แพ้จนแบบมันแผล แบบ มันแผลเต็มใบหน้า
ข้างหลังเมื่อกี้เห็นข้างหลังแวบๆสีเขียว
ชุบได้นะเจมันเป็นบอท
โดนอะไร เหรอเตไปปล่อยให้ดอกบอสยิงวะ ฮะ อิหยังวะ ป้อนข้าวมันเข้าไปนั่นน่ะ เป็นมิตรกูจงเป็นมิตรกูว่าอย่างนี้
เจอความเทพในการมองทะลุไง
ดูความเทพออกมาเลย
ใครวะ
เนี่ยมองทะลุเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ใครวะมาบีบแต่ใส่
มันมาว่ะพี่
มีฮอมาเหรอ
ใช่
มันไปแล้วล่ะ
Airdrop incoming.
มันไปแล้วมันไปแล้ว
อืม
The revived flight will arrive.
เอ้าใครยิงรถ ยิงรถตัวเองสิ
พี่ พี่น้ำมนต์เองนั่นแหละ
แปว
โดนโดนโดน
อยากยิงใช่ไหมเดี๋ยวยิงให้
มือลั่น
อยากยิงใช่
เจเจ
เขาบอกอยู่ว่าเขาเบอร์ลั่น
ไหม <laughs> เดี๋ยวยิงให้สมใจ
มาไอ้สไปวะเยอะจัง
เจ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 โอ้ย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 
จะเอารถชนมันไง
เจรู้ใช่ไหมว่าผมเล่นปืน
อะไร
มันน็อกแล้ว อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านอ๋อ <laughs> อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เหรอ
ขอ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้โห
อยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
เจอกัน
จะขึ้นเองนะ สไปเอาถุงวางอยู่ข้างๆอ่ะ
เอาเจอคน โอ้ my god
เอาเจ้เป็นไร ตาย
You can still return to the battle.
กี่คนเจ้
<laughs> คนเดียว <laughs> เห็นรอยเท้าว่าจะจัดการซะหน่อย
โอเค ลงไหมลงไหม
ก็ โล่งอยู่นะ
ลงไหม ไม่โล่ง เป็นรถขวางทางอยู่
รถเจ้นี่แหละที่ขับมา
บอกผมนั่นเก็บได้เฉย
เอาใครอยู่ในรถน่ะเข้าวงทำแม่
จะไปแลกกับมัน ก็พี่น้ำมนต์นั่นแหละเขากินข้าวอยู่
เจ็บที่เดิมนะเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
เดี๋ยวขอแน่ มาเหรอไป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 ไล่ตามมัน
มาแล้วครับผู้
Skill chip ready for upgrade. Airdrop has been
นิ้ว
อ้าวเจ้
นี่หยัง
ฟังเจ้อะตัวหนึ่ง กี้อ่ะ โอเคตามไป
รอให้เจขับ
ตรงนู้นเหรอ
<laughs> ดีจังเลยนะ
ไปไปไป ป้อมป้อมป้อมมันขี่รถไล่ตาม
ไม่ใช่บัตร
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้ ทำแม่ดอก
อ้าว
เอาภาพ
อุ้ยป้อม
เดี๋ยว
เอาภาพฉันก็เป็นอย่างนี้
ไปไปไปขี่เลยตามไอ้ข้างหน้า
น้องน้ำมนต์เห็นเป็นยังไงภาพอ่ะเจ้เห็นเป็น รถขับไปไม่ได้เลยอ่ะ เอามั่งเงือแถ
ของผม
<laughs> รถค้างเลยทีนี้อะไรของมันวะ <laughs> โอ้ยดอ
นู่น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  ข้างหน้า
หนีก่อน หาหลบเข้าบ้านก่อน
ว่าเพชรจีได้เสมอตอนนี้ เจ้เจ้ตัวหนึ่งเจ้ เจ้ชุบได้เจ้
ชุบตรงไหนล่ะอยู่ไกลคนละ
หรือโยนระเบิดใส่รถตัวเอง
Airdrop has been delivered.
ไม่ไกลเจ้
ไม่ไกลเหรอแน่ใจนะ
เจ้อย่ามาเจ้เจ้เจ้
เอามาแล้วแหม
เออสุบสุบสุบเขาไปก่อน ผมนี่สิตาย
ข้านมา
ตอยเลย ที่นี่
มันยิงกันยุยิงกันรถสู
โอ้ยขวาเจ้อย่ายิงอย่ายิง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
The safe zone is collapsing.
มันยิงไง
ให้มันยิงกัน เฮ้ยโอ๊ะมันยิงเจ็ดตัวนี่
เจ้ ด้านต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เจ้ต้นไม้
อ๋อต้นไม้
อ๋อเจ้ทำมาทางนี้
Down to the last 5 teams.
ไม่ข้างหน้าข้างหน้าเจ้เจ้ไปทำให้มันรู้ตัวทำไม
เอาอย่างน้อยก็ ตายแล้ววะเอื้อ
Friendly canine unit incoming.
ตาย